เฮ้ยเพื่อนสำหรับ Infinix Zero 30 5G บอกเลย มีฟีเจอร์เด็ดแบบนี้ด้วยชาร์จแบต มี Dynamic Island ด้วยเหรอ อ่ะ ก่อนจะไปอย่างนั้นมีดีกว่านั้นอีกนะจ๊ะ เรื่องแบตเนี่ยแหละไปที่แอปตั้งค่าเลย ไปที่ Marathon Power ไปที่การตั้งค่าแบตเตอรี่เลยนะ นี่การชาร์จด้วย AI เลยจ้าเมื่อคุณเปิดโหมดนี้การชาร์จของเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยังไม่พอนะ เวลาเราเสียบสายชาร์จเห็นไหม มีแบบ Dynamic Island iPhone ด้วยแหละ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ยังไม่พอนะ เปิดเสียงเมื่อชาร์จเสร็จไปด้วยเลยจ้า เท่านี้เองไม่ว่าเพื่อนจะเป็นคลอไถฟีด TikTok เนี่ย ไถไปเลยจ้า ไถก่อนนอนหรือว่าจะ ROV PUBG เนี่ย เล่นไปได้เลย พอตกดึกเราก็ชาร์จด้วย AI โอ้โห อะไรกันเนี่ยสำหรับใครจะตามต่อนะครับ พิกัดอยู่ที่ตะกร้าเรื่องนะ